เรามาดูส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องกันดีกว่านะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเริ่มจากฝั่งซ้ายสุดนะครับตัวก้าน steam นะครับตัวก้าน steam ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นก้าน steam แบบ4รูนะครับถัดมาที่ด้านล่างนะครับก็จะมีหน้าจอ 7 segment นะครับซึ่งแสดงตัวเลขระยะเวลาที่เราใช้ในการชงนั่นเองครับ ลงมาข้างล่างอีกนะครับตัวเกจวัดแรงดันด้านซ้ายนะครับจะเป็นเกจที่แสดงค่าแรงดันของตัว steam boiler ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับหัวชงครับโดยที่การทำงานของหัวชงนะครับเราสามารถปัดได้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาตามโปรแกรมที่เราตั้งค่าเลยครับขยับขึ้นมาด้านบนนะครับเราจะเจอปุ่มปุ่มหนึ่งปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มสำหรับการเปิดหรือว่าการล้างหัวชงนั่นเองครับมาที่ตรงกลางนะครับ ปุ่มตรงกลางนะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับหัวจ่ายน้ำร้อนนะครับมานะครับตัวก้าน steam ด้านขวา ตัวก้าน steam ด้านขวาเนี่ยจะมีความแตกต่างจากตัวก้าน steam ด้านซ้ายอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวหัว nozzle นะครับเขาจะมี6รูครับตัวนี้ ทำให้มีมิติการ steam ที่แตกต่างกันนั่นเองครับแล้วก็ตัวเกจที่อยู่ด้านขวานะครับเกจตัวนี้จะเป็นเกจที่วัดแรงดันของตัวระบบน้ำภายในเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำที่เข้ามาหรือว่าแรงดันในการสกัดนะครับก็จะแสดงที่เกจตัวนี้ครับ ในส่วนระบบไฟของตัว SYNESSO นะครับ SYNESSO ทุกรุ่นเนี่ยระบบไฟเขาจะเป็นระบบ single phase นะครับหรือก็คือจะมีสายไฟแค่3เส้นนะครับ การเดินไฟนะครับให้เราเลือกใช้สายไฟเบอร์6นะครับต่อเข้ากับตัวเบรกเกอร์นะครับโดยที่รุ่น2หัวนะครับให้ใช้ตัวเบรกเกอร์ที่มีขนาดมากกว่า28แอมป์ครับ ในส่วนของ3หัวชงนะครับให้ใช้เบรกเกอร์ที่มีขนาด40แอมป์ขึ้นไปครับ ตัวเครื่อง SYNESSO นะครับเขาจะมีตัวปั๊มแยกออกมาให้โดยเฉพาะนะครับ โดยที่ตัวสายนะครับเขาจะมีสายมาให้ด้วยกันทั้งหมด3เส้น จะมีสาย2เส้นนะครับต่อมาจากที่ตัวเครื่องแล้วก็1เส้นนะครับเพื่อไว้สำหรับต่อระบบประปาภายนอก ตัวเครื่อง SYNESSO นะครับระบบน้ำเขาเนี่ยจะต้องเป็นระบบน้ำที่มีตัวแรงดันนะครับหากต้องการใช้ในการจุ่มถังเนี่ยจำเป็นจะต้องมีตัวปั๊มนะครับเพิ่มเข้ามาอีก1ตัวเพื่อทำหน้าที่ในการดูดน้ำจากตัวถังนะครับเข้ามาที่ตัวปั๊มของตัว SYNESSO นั่นเองครับ เรามาดูกันนะครับว่าแต่สายมีอะไรกันบ้าง มาดูกันที่สายแรกนะครับคือสายที่ไม่มีสีนะครับตัวสายนี้นะครับจะเป็นสายสำหรับการต่อกับตัวระบบประปาภายนอก หรือถ้าหากต้องการจะใช้ในการจุ่มถังเนี่ยจะต้องมีตัวปั๊มนะครับดูดจากตัวถังจุ่มน้ำขึ้นมาที่ตัวปั๊มครับ ต่อมานะครับตัวสายสีชมพูครับ ตัวสายนี้จะเป็นสายที่ต่อเข้าไปยังตัว steam boiler นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสายสีเทา ตัวสายนี้นะครับก็จะเป็นสายที่ต่อเข้าไปที่ตัวหัวชงของเรานั่นเองครับ เรามาดูจุดที่ต่อสายสีเทาจากภายในเครื่องกันนะครับ ก็ตัวสายสีเทานะครับ หลังจากที่ต่อเข้ามาในเครื่องนะครับ ตรงนี้ เราก็จะ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะวิ่งมานะครับ มาตามท่อ จากนั้นเขาก็จะแยกออกมานะครับ เพื่อมาเข้าตัว flow meter ของทั้ง2ตัวนะครับ ตัว flow meter ทั้ง2ตัวเนี่ยก็คือตัว flow meter ของตัวหัวชงที่1 แล้วก็หัวชงที่2นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น2หัวชงนะครับ จากนั้นนะครับก็จะวิ่งเข้าไปที่ตัว preheat นะครับ หรือก็คือตัวท่อที่อยู่ในตัว steam boiler นะครับ เพื่อทำให้อุณหภูมิของน้ำที่วิ่งไปที่หัวชงเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ ก็หลังจากที่ตัวเขานะครับเข้าผ่านตัว steam boiler แล้วนะครับ ก็จะออกมานะครับ ดูตามท่อเลยนะครับ ออกมาเพื่อเข้าตัว Coffee Boiler นะครับ แล้วก็จากตัว Coffee Boiler นะครับ ก็จะเข้ามาที่ตัวหัวชง เพื่อออกมาในการสกัดกาแฟปกติทั่วไปนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวสายสีชมพูกันบ้างนะครับ โดยที่ตัวสายสีชมพูนะครับ หลังจากที่ต่อเข้าตัวเครื่องแล้วเนี่ยเขาก็จะแยกออกมาเป็นทั้งหมด 2 ทางนะครับ ทางแรกนะครับ จะวิ่งต่อเข้าไปตัว steam boiler นะครับ ก็เพื่อสำหรับกดน้ำร้อน หรือว่าในส่วนของการ steam จะใช้น้ำจากตรงส่วนนี้นะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับ เราจะวิ่งออกมาที่ตัวนี้นะครับ โดยที่ตัวตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัว mix น้ำร้อนกับน้ำเย็นนะครับ mix น้ำร้อนน้ำเย็นเพื่ออะไร ก็ในกรณีที่เรากดปุ่มน้ำร้อนเนี่ยแล้วน้ำร้อนออกมามันอุณหภูมิสูงเกินเลยเนี่ย วิธีที่เราจะทำให้อุณหภูมิน้ำร้อนเย็นลงก็คือ การดึงน้ำจากภายนอกที่อุณหภูมิปกติไปผสมกับตัวน้ำร้อน เพื่อให้ได้อุณหภูมิที่เราต้องการไม่ร้อนจนเกินไปนั่นเองครับ ความจุของตัวหม้อต้มนะครับ ก็ในส่วนของตัว steam boiler เนี่ยตัวนี้นะครับ จะมีความจุอยู่ที่ 7 ลิตร แล้วก็ในส่วนของตัว Coffee Boiler นะครับ หรือคือตัวนี้นะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ 1 ลิตรนะครับ โดยที่ตัว Coffee Boiler เนี่ยก็จะแยกตามหัวชงเลย ถ้าเกิดเรามี 2 หัวชง ก็จะมีตัว Coffee Boiler เนี่ย2ตัว โดยที่แต่ละตัวก็จะมีความจุ 1 ลิตรครับ เรามาดูกันที่ตัวควบคุมนะครับ ว่าเราสามารถปรับแต่งค่าอะไรกันได้บ้างนะครับ ก็ BG1 นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกอุณหภูมิของตัวหัวชงที่ 1 นะครับ BG2 อันนี้จะบอกอุณหภูมิของหัวชงที่ 2 Steam อันนี้จะบอกตัวอุณหภูมิของตัว Steam Boiler นะครับ วิธีเลื่อนไปยังเมนูถัดมานะครับ ก็ให้เราทำการกดปุ่มขึ้นหรือว่าลงก็ได้นะครับ เมนูนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าอุณหภูมิของตัวหัวชงนะครับ BG1 นะครับ ก็คือการตั้งค่าอุณหภูมิของหัวชงที่ 1 BG2 คือการตั้งค่าอุณหภูมิของหัวชงที่ 2 นะครับ เมนูนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าปริมาณน้ำนะครับของหัวชงที่1นะครับโดยที่เราสามารถตั้งค่าได้ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ การใช้งานของ SYNESSO เนี่ยก็คือเขาจะเป็นการปัดที่หัวชงนะครับ ปัดซ้ายก็คือการตั้งค่าด้านซ้าย ปัดขวาก็คือจะใช้ค่าจากการตั้งค่าด้านขวานะครับ อันนี้เดี๋ยวจะอธิบายละเอียดอีกทีภายหลังนะครับ ต่อมานะครับก็เหมือนกันเลยครับ แต่ว่าจะเป็นในส่วนของหัวชงที่2นะครับ หน้าถัดมานะครับ Steam Tank หน้านี้ก็จะบอกอุณหภูมิของตัวหม้อต้ม steam boiler นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นบรรทัดนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าอุณหภูมินะครับ หากเราต้องการตั้งค่าเนี่ยก็ให้เรากดปุ่มด้านซ้ายตรงตำแหน่งกับ ค่า set point นะครับ หลังจากกระพริบแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกดปุ่มขึ้นหรือว่าลง เพื่อปรับเลือกอุณหภูมิที่เราต้องการได้เลยครับ การเข้าสู่เมนูเลเวล2นะครับ ก็ให้เราทำการกดปุ่ม Home นะครับ1ครั้งให้กลับมาที่หน้าแรกก่อนนะครับ หลังจากกลับมาสู่หน้าแรกแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม Home ค้างไว้ครับ กดปุ่มที่ 3 ด้านซ้ายมือค้างไว้ครับ แล้วก็ปล่อยปุ่มด้านซ้ายครับ จากนั้นปล่อยปุ่มด้านขวาครับ ถ้าหากขึ้นคำว่า program mode แล้วก็มีคำว่า individual นะครับ หรือว่า universal เนี่ย อันนี้ก็แสดงว่าเราเข้าสู่โปรแกรมการตั้งค่า level 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันที่โปรแกรมแรกกันเลยดีกว่าครับ โปรแกรมนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเลือกโหมดการทำงานของตัวเครื่องนะครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าเลือกเป็นค่า individual ไว้เนี่ย หัวชงที่ 1 แล้วก็หัวชงที่ 2 นะครับ โปรแกรมการตั้งค่าจะแยกอิสระจากกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกเปลี่ยนนะครับ การกดปุ่มด้านซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็หากเราเลือกเปลี่ยนเป็นคำว่า universal นะครับ หัวชงด้านซ้ายแล้วก็หัวชงด้านขวานะครับ โปรแกรมจะเหมือนกันทั้งหมดครับ จะคานี้ไว้หรือกลับเป็น individual อันนี้เดี๋ยวผมขอเลือกกลับเป็น individual ไว้ก่อนนะครับ เมนูนี้นะครับก็จะบอกหน่วยของอุณหภูมิที่เราแสดงผลกันที่หน้าจอนะครับ โดยที่เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้หน่วยเป็นเซลเซียสหรือว่าฟาเรนไฮต์ครับ อันนี้ขอเลือกเป็นเซลเซียสไว้ก่อนนะครับ เมนูถัดมานะครับ เมนูนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของค่า off จากโรงงานนะครับ ไม่แนะนำให้ทำการตั้งค่าแก้ไขด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นค่า offset ของตัวหัวชงที่2นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของค่า offset ของตัว Steam Boiler ครับ เมนูถัดมานะครับ Calibrate Flow Meter เมนูนี้นะครับก็เป็นเมนูสำหรับทางช่างเทคนิคนะครับ ปรับตั้งค่าใหม่ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่แนะนำให้ปรับด้วยตัวเองนะครับ เมนูถัดมานะครับ System Clock นะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูสำหรับการตั้งค่าวันที่และก็เวลานะครับ ครับก็ตัว SYNESSO นะครับเขาจะมีชุดฮีเตอร์นะครับทำความร้อนที่ตัว Steam Boiler เนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ถ้าเราดูที่หน้าจอเลยเนี่ยก็จะมีทั้ง Steam 1 Steam 2 ซึ่งการที่เขามีตัวชุดทำความร้อน 2 ชุดในตัว Steam Boiler เนี่ย ก็มีไว้เผื่อว่าในกรณีที่ชุดใดชุดหนึ่งเนี่ยเสียหายอะไรเนี่ย ในกรณีที่ชุดใดชุดหนึ่งเสียหายเนี่ยตัวเครื่องก็ยังจะสามารถทำอุณหภูมิของตัว Steam Boiler ให้ยังร้อนอยู่ได้นั่นเองครับ ส่วน Bill All ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวฮีเตอร์ที่ควบคุมหัวชงครับ หน้าถัดมาครับ Error Log อันนี้ หน้านี้นะครับ ในกรณีที่มี Error หรือว่ามี Alarm ต่างๆ เกิดขึ้นในตัวเครื่องเนี่ย เขาก็จะมาแสดงผลอยู่ที่หน้านี้นะครับ หน้าสุดท้ายนะครับก็คือ Return to Operation นะครับ ถ้าเราเลือก Yes เนี่ย ก็จะกลับไปที่เมนู Level 1 นะครับ หรือว่าคือหน้าแรกสุดเลย นะครับ ก็กดปุ่ม Yes นะครับ เพื่อกลับไปที่หน้าแรกได้เลยครับ ในกรณีที่เกิด Error ขึ้นนะครับ ตัวเครื่องเขาก็จะแสดงค่า Error นะครับ มาที่บริเวณด้านขวาล่างของหน้าจอนะครับ ซึ่งความหมายของ Error แต่ละตัวนะครับ เราสามารถดูได้ที่ตัวคู่มือนะครับ เขาก็จะมีอธิบายบอกไว้ อย่างในส่วนนี้นะครับ STFP ก็คือ Steam Filling Probe นะครับ ซึ่งก็คือตัว probe เนี่ยตรวจจับระดับน้ำไม่ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็ต้องมองไปที่ตัวระบบน้ำที่เข้าเครื่องนะครับว่า มีน้ำเข้าเครื่องหรือไม่ ก็สเปคตัวเครื่องของ SYNESSO นะครับที่เขาแนะนำเนี่ยก็คืออยากให้มีตัวระดับแรงดันน้ำนะครับที่เข้าเครื่องตั้งแต่ 3.5 บาร์ขึ้นไปนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบระบบน้ำแล้วเนี่ย หลังจากที่เราแก้ไขเรื่องระบบน้ำที่เข้าเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการลบตัว Error นะครับ วิธีการลบนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่เมนู Level 2 นะครับ โดยการกดปุ่ม Home ค้างไว้ กดปุ่มที่ 3 ด้านซ้ายค้างไว้ ปล่อยปุ่มด้านซ้าย แล้วก็ปล่อยปุ่ม Home ครับ กดปุ่มขึ้น 2 ครั้งนะครับ หลังจากเข้าสู่หน้า Error Log นะครับ เขาก็จะบอกรายละเอียดนะครับว่าไอ้ alarm ตัวเนี้ยเกิดขึ้นที่วันที่เท่าไหร่ เวลาไหน วิธีลบ alarm ทิ้งนะครับ ให้เรากดปุ่มที่ 3 ด้านซ้ายนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งให้คำว่า clear กระพริบครับ จากนั้นกดปุ่มขึ้นหรือว่าลงก็ได้ 1 ครั้งก่อนครับ ตัวเครื่องจะขึ้นคำว่า no นะครับ ก็ให้เรากดปุ่มขึ้นหรือว่าลงอีกครั้งหนึ่งครับ เพียงเท่านี้นะครับ alarm ก็จะหายไปทั้งหมดครับ แรกสุดแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มลูกศรลงครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งครับ จะเข้าสู่หน้าโปรแกรมการตั้งค่าของหัวชงที่ 1 นะครับ รายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับ left คือด้านซ้ายครับ right คือด้านขวา เนื่องจากว่าหัวชงของเรานะครับทำงานได้2สภาวะ ก็คือปัดทางด้านซ้าย แล้วก็ปัดทางด้านขวานะครับ การตั้งค่าก็ตามนี้เลยครับ เรามาดูกันที่โปรแกรมตัวแรกนะครับ Pre-Infuse ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าปริมาณการพรมน้ำนะครับ โดยหน่วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นวินาทีนะครับ ในที่นี้นะครับ ทางด้านซ้ายเราตั้งอยู่ที่ 5 วินาที แล้วก็ทางด้านขวาก็ตั้งอยู่ 5 วินาทีเช่นกันครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ก็ให้เรากดปุ่มด้านซ้ายนะครับ ตรงตำแหน่งบรรทัด Pre-Infuse กดครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าของทางด้านซ้ายนะครับ เราสามารถกดปุ่มขึ้นหรือว่าลงนะครับ เพื่อตั้งเวลาได้ตามที่เราต้องการเลย หากเรากดด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าการตั้งค่าด้านที่ขวา ก็จะเข้าสู่การตั้งค่าด้านขวานะครับ ก็สามารถกดปุ่มขึ้นหรือว่าลงเพื่อเพิ่มลดปริมาณได้ครับ ตัวต่อมานะครับ Flow Count ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเครื่อง SYNESSO นะครับ ปริมาณน้ำที่เขาวัดออกมาเนี่ย เขาจะวัดรอบจากตัว flow meter นะครับ โดยที่ความพิเศษของตัว flow meter ของ SYNESSO เนี่ย คือเขาจะมีตัวแม่เหล็กนะครับ อยู่ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน ซึ่งถ้าโดยปกติแล้วเนี่ย เครื่องชงกาแฟจะมีแค่ 2 ตัว ทำให้เครื่อง SYNESSO นะครับ มีความแม่นยำในการตั้งปริมาณน้ำที่สูงมากครับ เรามาดูขั้นตอนการตั้งนะครับ ก็จะมีสูตรอยู่ง่ายๆนะครับ ก็คือให้เราใช้ปริมาณน้ำนะครับ ที่เราต้องการจะตั้ง คูณด้วย 2 จากนั้นนะครับ ให้เราคูณด้วย 4.5 ครับ ซึ่งตัว 4.5 นี้นะครับ ก็คือค่าของรอบของ flow meter นะครับ โดยที่ flow meter เนี่ยหมุนรอบไปประมาณ 4.5 รอบ จะมีค่าเท่ากับน้ำ 1 มิลลิลิตรครับ ส่วนที่เราให้คูณ 2 เนี่ย ก็เผื่อในกรณีที่ตัวน้ำนะครับ ถูกอุ้มอยู่ในตัวผงกาแฟนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบการชงนะครับ โดยที่ใช้ตัวค่านะ 500 นะครับ ในการชง single shot แล้วมาดูปริมาณกันนะครับ ว่าจะออกมาประมาณไหน เดี๋ยวเราจะใช้ตัวผงกาแฟ 10 กรัมนะครับ มาดูปริมาณน้ำที่ได้กันนะครับ ครับปริมาณน้ำที่ได้นะครับก็จะได้ใกล้เคียงกับ 1 ออนซ์นะครับหรือว่า 30 มิลลิลิตร ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับความหยาบความละเอียดของตัวผงกาแฟที่เราบดออกมาด้วยนะครับแต่ว่าค่าตรงนี้นะครับที่เราให้คำนวณเนี่ยจะเป็นค่า basic เริ่มต้นละกันนะครับถ้าเกิดว่าปริมาณน้ำเนี่ยขาดหรือว่าเกินไปสักเล็กน้อยนะครับก็ให้เราทำการเพิ่มรอบนะครับของตัว flow meter หรือว่าลดรอบของตัว flow meter ดูครับ การล้างหัวชงนะครับก็ให้เราเข้าไปที่เมนู Back Flush นะครับ หลังจากเข้าสู่เมนู Auto Back Flush แล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวกรุ๊ป1กับกรุ๊ป2นะครับขึ้นคำว่า Off ไว้อยู่ หากเราต้องการล้างที่หัวชงไหนนะครับก็ให้เรากดไปที่บรรทัดนั้นครับ จากนั้นให้เรากดปุ่มขึ้นหรือว่าลง เมื่อเลือกเป็นคำว่า Ready แล้วนะครับก็ให้เรากดยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นก็ให้เราทำการปัดหัวชงของหัวชงที่เราต้องการจะล้างได้เลยครับ มาดูกันที่หน้าจอนะครับจะเห็นได้ว่าขึ้นคำว่า on นะครับ ก็ตัวเครื่องนะครับเขาก็จะทำการปล่อยน้ำนะครับออกมา10วินาที จากนั้นก็จะหยุด10วินาทีนะครับอย่างนี้นะครับสลับกันทั้งหมด5รอบ หากเราต้องการที่จะยกเลิกนะครับก็ให้เราทำการปัดหัวชงอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเครื่องก็จะหยุดการล้างหัวชงอัตโนมัติครับ